สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมนิมิตเหลืองรัศมีรุ่งนะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษามีบุตรยากประจำอยู่ที่นวบุตรสยามนะครับ วันนี้จะพาท่านมารู้จักกับห้องตรวจน้ำอสุจินะครับ หรือห้องตรวจน้ำเชื้อนั่นเองนะครับ ที่นวบุตรของเรานะครับ ใส่ใจในทุกรายละเอียดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือการระบุและยืนยันตัวตนนะครับ เมื่อท่านมาติดต่อเพื่อรับการตรวจอสุจินะครับ ท่านจะได้รับการซักประวัตินะครับ ยื่นเอกสารนะครับ ได้แก่บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตนะครับ เพื่อบันทึกลงในเอกสารยืนยันและระบุตัวตนนะครับทำให้การตรวจอสุจิเนี่ยตรงตามบุคคลนะครับ และไม่มีการสลับตัวนะครับ ครับ เราจะพาทุกท่านไปที่ห้องเก็บน้ำอสุจิกันนะครับ แล้วนะครับ ห้องเก็บน้ำเชื้อนะครับ ซึ่งทางคลินิกเรามีทั้งหมด สาม ห้องนะครับมีความเป็นส่วนตัวนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเข้าไปดูในห้องได้เลยนะครับ ครับ ส่วนประกอบต่างๆในห้องนี้นะครับ ก็ประกอบด้วยห้องน้ำนะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับ มีเก้าอี้เบาะนั่งที่สบายนะครับ แล้วก็มีสื่อนะครับ เพื่อช่วยกระตุ้นอารมณ์นะครับ ในการเก็บน้ำอสุจินะครับ แล้วก็มีภาชนะนะครับ ซึ่งได้มาตรฐานมีความสะอาดปลอดภัยนะครับ ที่จะเก็บน้ำอสุจินะครับ โดยภาชนะนี้เนี่ยท่านจะได้รับสติกเกอร์ที่ระบุตัวตนนะครับ มาติดไว้บนภาชนะนี้นะครับ หลังจากที่ทำการเก็บน้ำอสุจิเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีบริเวณนะครับ ให้ส่งน้ำอสุจิให้แก่ห้องตรวจนะครับ เพื่อทำการวิเคราะห์นะครับ ให้ได้ผลตรวจอสุจิต่อไปนะครับ โดยจะมีปุ่มกดกริ่งเรียกเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อมารับสิ่งส่งตรวจผ่านทางช่องทางนี้นะครับ ก็จะเป็นความส่วนตัวเป็นความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าคุณจะมาเก็บน้ำอสุจินะครับ เพื่อการวางแผนการมีบุตรนะครับ ในอนาคตนะครับ หรือมาเพื่อการตรวจวิเคราะห์นะครับ ทางเราก็ยินดีให้บริการกับทุกท่านนะครับ ด้วยมาตรฐานที่มีความปลอดภัยและมีความเป็นส่วนตัวนะครับ เรียนเชิญทุกท่านครับ